นะครับ
กรกฎาคม กรกฎาคมกรกฎาคม
ถ้าเพื่อนตอบแล้ว จะตอบยังครับ
ตอบครับ
ตอบแล้วกด อ่ามากดแล้วตอบ
ขอไข่ครับกรกฎาคม
ขอไข่ เวลาอ่านอ่านว่าไง
กรกฎาคม
อืม แต่ที่บอกคือขอไข่ที่อ่านผิดใช่ไหมกรกฎาคมใช่ไหม
ครับผม
ข้อนี้เนี่ยอ่านออกเสียงถูกเนี่ยสองข้อ
ครับผม
ผิดข้อหนึ่ง นะ นะครับ แล้วที่ผิดนั่นก็คือข้อ ขอไข่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะว่ากะระกะดาคมหรือว่ากะรักกะดาคมใช่ไหมคือต้นนี่กะก่อนไม่ให้กอ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่กอครับ
นะกอเราไม่ได้ใช้
มั่นใจมากครับข้อนี้มั่นใจมากเลยครับ
อามันใจ สำหรับวันนี้เนี่ยวันนี้เราก็เรียกว่ามาอุ่นเครื่องก่อน
อุ่นเครื่องครับ
สองข้อผ่านไป
อีกแปดข้อ
เท่านั้น
นี่ขนาดแค่สองข้อนะ
ใช่
ครับผม
สองข้อยังแยก
สู้ตายอยู่แล้วครับ
อ่านะสู้ตายอยู่แล้วนะครับครั้งต่อไปเรามาลุยต่อ
แน่นอนครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ My Melo ทรี in วัน Cereal ผสมธัญญาหารอร่อยได้ทั้งร้อนและเย็นและ จี อี Car for Cash ต้องการเงินสดรถคุณช่วยได้สวัสดีครับ
แม่น้องกุ้งของเราเริ่มต้นได้ไม่เลวเลยนะครับแต่อ้าวไงพูดอย่างนี้ล่ะครับ
แต่ว่ารับรองว่าถึงแจ็คพอตแน่ครับน้องช่วยพี่ได้ไหมครับ
อ่าอ่า
แล้วอย่างนี้จะเป็นอย่างไร
ตะกร้อหวายขนาดมาตรฐานร้อยด้วยหวายจำนวนกี่เส้น
และจะรอดไหมเนี่ย
หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์
ไม่น่ารอด แล้วอย่างนี้จะเป็นอย่างไรติดตามต่อไปนะครับ